ตามมาต่อนะครับหมอความมหาชนในช่วงนี้นะครับอยู่กับคุณต๋องแล้วก็ท่านโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงนะครับเมื่อกี้พี่ต๋องพูดถึงไปแล้วว่าแป๊บเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะโดนมิจฉาชีพมาหลอกเงินไปได้3ล้านกว่าบาทเนี่ยทีนี้พอมาเอะใจปั๊บว่าเป็นมิจฉาชีพเสร็จปั๊บเนี่ยพี่ต๋องทำไงต่อ
ตอนหลังผมมาพูดตรงนะ
ฮะ
ท่านผู้ชมผมกำลังจะเป็นลมแล้วเพราะน้ำก็มัน
มันหายไป3ล้านนะ
สามไม่ใช่ใน3 ล้านนี่เกือบ3 ชั่วโมงแล้วนะตอนแรกชั่วโมง 1.4 ล้านใช่ไหม
ฮะ
ผมหายมาจนแบตผมใกล้จะจนเพื่อนผมที่เขาเรียกผมมาตั้งแต่ชั่วโมงแรกเนี่ยเขาขึ้นมา
เออ เออ
มันหยุดการสนทนาคือเขาขึ้นมา
ตอนนั้นพี่ซ้อมอยู่
แต่ไม่
ป่ะ
เตรียมตัวจะซ้อมนะแต่ไม่ได้ซ้อมวันนั้นไม่ได้ซ้อมเพราะว่าความที่อยู่กับโทรศัพท์3
อืม อืม
ชั่วโมง
อืม
แล้วก็โดนไป3 ล้านกว่า จนเพื่อนผมเพื่อนรุ่นพี่ผมมากระชาก โทรศัพท์ผมออกไปเลยว่าไม่ต้องไปคุยกับมันแล้ว
อืม อืม
แล้วมันไปคุยกับพี่ชายผมพี่เพื่อนรุ่นพี่ผมซึ่งเป็นนักสนุกเกอร์เหมือนกัน คุณรู้ไหมเขาพูดว่าไง
อืม
คุณคือใครเขาบอกอ๋อผมเป็นพี่ชายต๋องครับ
อืม
มันพูดว่าไงรู้ไหมคุณอ๋อเป็นพี่ชายต๋องก็ต้องมีเงินมากกว่าต๋องสิ
อ้าวนี่เรารู้เลย
อันนี้รู้แล้วเพราะว่าผมรู้แล้วว่าผมโดนหลอก
รู้เลย
ผมก็เลยใจจิตตกไปเลย
เออ
โอ้โห เราอุตส่าห์ให้ความร่วมมือกับ ในคราบของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะวันนี้เราก็จะเป็นห่วง
เออ
เพราะจะพูดแต่เรื่องเงิน
ด้วยความเป็นห่วง ใช่
เออ
จะพูดแต่เรื่องเงิน
พูดเรื่องเงิน
ทีนี้พี่ต๋องโอนจาก5บัญชี5แบงก์ของพี่ต๋องไปยัง2บัญชีม้าของแก๊งมิจฉาชีพถูกไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว หลังจากนั้นทำไงต่อฮะ
หลังจากนั้นก็ พอ
แจ้งอายัดเลยไหมฮะ
แจ้งอายัด แต่การอายัดแต่ละครั้งนี่ผมพูดตรงๆนะผมอนุญาต complain นิดนึงคือ
อืม
ช้ามาก
กว่าจะรอสายกว่าจะเร่งดำเนินคดี
กว่าจะรับสายเรา แล้วกว่าจะพูด identify ตัวตนเนี่ยมันใช้เวลาแบบครึ่งชั่วโมงแต่ละแบงค์นะครับแต่ละแบงค์
อืม
ผมอยากให้ทางระบบการ โดยเฉพาะโดนมิจฉาชีพให้มันเร็วกว่านี้ถ้าเป็นไม่ได้หรือมีให้ทาง
อืม
banking เนี่ยช่วย
อืม
มี special number ในการ
อืม
ติดต่อโดยที่ไม่ต้องผ่าน answering machine ในการฟังเพลงหรืออะไรใช่ไหมฮะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ
อืม
เหยื่อหรือว่าผู้เสียหายอย่างผมนะครับผม
คุณโกศลวัฒน์ครับเมื่อกี้คุณตอบบอกว่าแต่ละแบงค์ที่กว่าจะอายัดได้เนี่ยแบงค์หนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงนานไปไหมครับ
ครับคือตอนนี้ครับธนาคารพอเราโทรเข้าไปอันดับแรกอย่างที่คุณต๋องบอกฟังเพลงก่อน เพราะฉะนั้น
<laughs> ฟังเพลงก่อน
ฟังเพลงนี่10 นาทีนะครับอย่างน้อย 10
ฟังเพลงครับแล้ว
<laughs> รอ
นาที
ก็จะต่อสายนู้นต่อสาย
สายฮะ ฮะ
ครับครับ
นี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับอยากขอความกรุณาทุกธนาคาร
เออ อืม
เราจะมีสายด่วนอะไรที่โทรปุ๊บอายัดทันที
อืม
สายที่อายัดเงินให้กับลูกค้าอย่างเร็วที่สุดลูกค้าของธนาคารท่านนะครับได้โปรดดูแล
อืม
นะครับอัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชนจะขอขอบพระคุณอย่างสูง
อืม
สายไหนก็ได้ครับท่านออกมาประกาศเลยครับโทรเบอร์นี้อายัดทันทีอายัดเร็วที่สุดนะครับเพื่อปกป้องความเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กับประชาชนครับ
จริงๆอย่างที่คุณโกศลวัฒน์ได้บอกท่านผู้ชมไปหลายรอบว่าวิธีการที่เราเจอกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาดูดเงินเราปั๊บเนี่ยอย่างแรกคือต้องโทรไปที่ธนาคารก่อนอันนี้คุณต๋องก็ทำถูกต้องแล้ว
ทำถูกแล้วครับ
แต่เหมือนจะ ไม่ทันมันเหมือนกัน
ไปฟังเพลงไปคุยไปเจรจาไปอธิบาย
เพราะพี่ต๋องบอกว่าถ้า5 นาทีก็ไปแล้วนะ
โอ้โหเฉพาะผมฟัง10
ใช่ไหมฮะ
นาทีผมว่าเนี่ยถึงสุรินทร์แล้วมั้ง
เออ
คือเขาไวมาก
ไอ้ตรงนี้เราจะแก้ยังไงได้บ้างเนี่ยให้ธนาคารร่วมมือกันกับประชาชนหรือลูกค้าให้มันทันการกว่านี้ได้ไหมครับคุณโกศลวัฒน์
เพราะ
อย่างไรก็ตามครับธนาคารมีหน้าที่ต้องดูแลลูกค้าอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยธนาคารต้องดูแลตามสภาวะเศรษฐกิจสังคมวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกมาหลอกลวงลูกค้า
เออ เออ อืม มันเปลี่ยนไปตลอดนะ
ผมว่าถ้าธนาคารไหนมีมาตรการป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ให้เอาเงินของลูกค้าท่านไปได้
อืม
ลูกค้าจะหันแห่ไปฝากเงินกับท่านครับ
อืมแล้วอย่างนี้
แต่กรณีคุณต๋องเนี่ยเห็นไหมฮะอันดับแรกที่คุณต๋องเล่าให้เราฟังนะครับหนึ่งทำให้คุณต๋องตกใจก่อน
อ่า ครับ
ด้วยการเช็คประวัติเช็คข้อมูลคุณต๋องแล้วโทรมาหลอกตกใจสองทำให้กลัว
อืม อืม
ระหว่างกลัวนั้นซ้ำต่อเลยครับคุณกำลังต้องคดียาเสพติด
อืม
อันนี้คือพูดจาให้ตั้งสติไม่ทัน
อืม
ครับ
พอคุณต๋องตั้งสติไม่ทันโอ้โหตกใจกลัวโดนยาเสพติดอีก
ฮะ
แล้วนี่นักกีฬาเหรียญทอง
ครับ
เอาคุกมาขู่อีกเอาคุกมาขู่อีกครับผม
นะแชมป์สนุกเกอร์ขู่คุกอีกเห็นไหม ทำให้เกิดความกลัวตกใจก็เลยหลง
อืม
ตั้งสติหยุดคิดไม่ทันก็โอนไปเรื่อย
อืม
เพราะฉะนั้นอันดับสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในการสอบสวนนั้นเนี่ยผมเป็นพนักงานอัยการเนี่ยรับสำนวนมาทั้งชีวิตไม่เคยมีสำนวนคดีไหนที่พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะให้ผู้ต้องหาโอนเงินให้เขา
อืม อืม
ไม่เคยปรากฏนะผมไม่เคยเจอ
อันนี้ยืนยันนะครับว่า ห้ามเด็ดขาดนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่ามีการโอนเงินถามว่ามีเงินไหมอันดับแรกไม่โอนนะครับ
ฮะ
แล้วหยุดคิดแล้วโทรกลับไปที่โรงพักหาพนักงานสอบสวนคนที่ถูกอ้างชื่อ
อืม
ว่ามีชื่อนี้ไหมขอพูดกับคนนี้เมื่อกี้บอกให้ฉันโอนเงินใช่ไหม
อืม
นะครับ เรื่องนี้ก็เหมือนญาติพี่น้องเราด้วยเดี๋ยวนี้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ดัดเสียงอีกนะครับ
ครับ อืม
อาจจะดัดเสียงเป็นคุณเป็นผมแล้วไปขอยืมเงินเพื่อน
โอ้ดัดเสียงได้ด้วย
โทรกลับครับต้องโทรเช็คก่อนทั้งนั้นอย่าโอน
ทีนี้คำถามสำคัญผมเชื่อว่าประชาชนอยากรู้มากไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันได้ข้อมูลส่วนตัวของเรามาได้ยังไงพี่ต๋องบอกรู้ถึงขั้นที่ดินรู้ถึงขั้นเงินในบัญชีบางคนบอกเจอเหมือนกันรู้ถึงขั้นว่าเป็นคอนโดอยู่ตรงไหนตรงไหนทะเบียนรถอะไร
ครับ
อันนี้เอาผิดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไหมครับหรือว่ามันหลุดไปจากตรงนี้หรือเปล่าฮะ
วันนี้เรามีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแต่บางครั้งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยอาจจะถูกขโมยหรือ
เออ เออ ขายป่ะครับ
อาจจะมีครับเราคงบอกไม่ได้ว่า
เออ
อะไรเกิดขึ้นไม่ได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยแต่เราต้องรู้เท่าทันแล้วเรามัดระวัง
ฮะ โอ้โห
บางครั้งเนี่ยข้อมูลบางเรื่องเนี่ยใครๆก็เห็นถ้าเห็นว่าคุณต๋องเข้ามาคอนโดตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้ไอ้เรื่องนี้ทุกคนรู้ทั่วไป
เออ โอ้ก็ใช่
ก็อาจจะรวบรวมหลายๆเรื่องมาหลอกก็ได้
ครับ
นะครับ
อันนี้น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากน่ากลัวมากครับผม
นะ แล้วทางคดีพี่ต๋องตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ผมได้รู้เส้นทางการเงินของผมแล้วครับว่าไปอยู่ที่คริปโตเคอเรนซีแล้วฮะแต่เราไม่ขอพูดว่าประเทศไหนนะครับ
อืม
ก็บอกว่าทางตำรวจบอกว่ามีทั้งหมด
อืม
29 บัญชีม้า
อืม
เดี๋ยวจะเรียกผู้ต้องหาทั้งหมด 15 คน วันที่ 7 เนี่ยฮะวันที่ 7 ที่จะถึงอีกล็อตสุดท้ายแล้วก็จะ
อืม ครับ
ทุกคนจะต้องโดนดำเนินคดีหมด
แต่ที่น่าสนใจคุณโกศลวัฒน์เหมือนตำรวจเรียกมา
ครับ
จากเท่าไหร่ละ20 กว่าคนมาคนเดียว
10 คน
10 คน
วันที่ 29 มาแค่คนเดียวครับผม
มาคนเดียวแล้ว เขาให้การไงฮะ
ให้การว่าเขาทำโดนจ้างให้ไปซื้อบัญชีทำบัญชี
เนี่ยเขารับสารภาพอะครับว่าเขาเปิดบัญชีม้า
700 บาทในราคา 700บาท
ความผิดเป็นไงบ้างครับ
ก็ ต้องสอบสวนครับ
ฮะ
ว่าการกระทำเขาทำอะไรบ้าง
เออ
แล้วดำเนินคดีตาม สำนวนการสอบสวนเพราะฉะนั้นคนที่ไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าอย่าลืมนะครับเราเคยบอกกันไปหลายครั้งแล้ว
อืม อืม
ท่านอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวการร่วมในการหลอกลวงฉ้อโกง
อืม
คุณต๋องนะครับและท่านอาจจะต้องรับผิดทางกฎหมายในฐานะเป็นตัวการร่วมหรือเป็นผู้สนับสนุนหรือ
อืม
แล้วแต่ข้อเท็จจริงตามสำนวนการสอบสวนนะกฎหมายจะให้ความเป็นธรรมแต่ตรงนี้เห็นแล้วไหมครับสิ่งหนึ่งที่คุณต๋องได้ทำแล้ววันนี้
อืม
คุณต๋องได้ออกมาเปิดเผยนะครับให้ท่านผู้ชมดูแล้วโปรดมีสติครับคิดตามที่คุณต๋องเล่าให้ฟังเราจะต้องไม่เป็นเหยื่อ
อืม ครับ
และอย่างน้อยวันนี้คุณต๋องได้ปิดบัญชีม้าไป2บัญชีคุณต๋องโอนไป2บัญชีถูกไหมครับครับผม
นี่คือ ในเรื่องร้ายๆก็ยังถือว่ามีข้อดีอยู่บ้างคือว่ามันตัดเส้นทางทางการเงินของมันได้2บัญชีแล้ว
ปิดบัญชีม้าไปอีก2 บัญชี ครับ
โอ้โห
เพราะนั้นทุกท่านที่โดนนะครับได้โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อให้เขาปิดบัญชีม้าแจ้งเถอะครับบัญชีม้าจะได้ไม่ไปก่อกรรมทำเข็นกับคนอื่น
อืม
อย่างนี้ถ้าแจ้งตำรวจนี่ท่านอัยการแจ้งที่เบอร์ไหนครับผมยังไม่ทราบเลยครับถ้าเกิดมี
ต่อไป ที่ติดต่อกับทางตำรวจเนี่ยครับที่คุณต๋องไปติดต่อเนี่ยแจ้งสน.แจ้งใกล้บ้านนะครับหรือโทรเข้าไปนะตาม
ครับผม
ที่เขาแจ้งไว้นะครับเดี๋ยวรายการจะขึ้นเบอร์ให้นะครับ
ครับ
ครับผม
นะอ่ะวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณพี่ต๋องมากๆที่วันนี้มาเล่าประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็เพื่อมาทำให้ประชาชนที่ดูของเราอยู่เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเจอแบบนี้เราควรจะมีวิธีการป้องกันตัวเองอย่างไรเพื่อไม่ให้โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ต๋องต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ต๋องมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวทุกผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมานี่เป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเลยนะฮะเพราะว่าผมว่าหลายท่านคงจะเจอกับคดีแบบนี้คือเจ้าของบ้านเก่า โดนธนาคารยึดเพราะไม่มีเงินส่งปรากฏว่าเจ้าของบ้านใหม่ก็พยายามจะไปอยู่บ้านของเขาแล้วเพราะเขาซื้อไปแล้วฮะเจ้าของคนเก่าบอกไม่ให้อยู่เพราะว่ายังอยู่อยู่ถ้าไล่ออกก็ไม่มีที่ไปปรากฏเถียงกันไปเถียงกันมา ยิงปืนซะเลยครับช่วงหน้ากลับมาติดตามว่าถ้าเป็นแบบนี้เราควรจะจัดการอย่างไรดีกับเรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ